ก็สวัสดีทุกคนก่อนนะครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่ใน Rainbow Six Siege นะฮะ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวแบนนี่ก่อนแล้วกันนะผม ผมเล่นเป็นด่าน ออริกอน ไม่รู้แบนตัวอะไรนะครับผมไม่เคยเล่น โอเค นะครับผม เจ็บหลังมาก ไปเล่นบาสกับเพื่อนๆมานะครับ เจ็บหลังมาก โอเค เดี๋ยว ดูก่อนว่ามันจะแบนตัวอะไรนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นด่านนี้นะผมก็ไม่รู้จะเลือกแบนตัวไหนดีนะครับผม เพิ่งมาลงเล่นอ่ะ โอ้แทชเชอร์ น่าจะมีแต่พวกเลเวลสูงๆ 95 21 ก็มี 34 ผม 34 นะฮะ 89 จะไหวไหมเนี่ย 60มีแต่เวลสูงๆ100ก็มี โอเค แบนคาเวล่าครับผม อันนี้ผมแบนเป็น Clash ดีกว่านะฮะ ไม่รู้เพื่อนจะแบนด้วยไหมนะฮะ แต่ว่าผมแบน Clash ดีกว่านะฮะ Clash มันเป็นตัวแบบ มันเป็นตัวโกงนะ ผมว่ามันโกงอย่างหนึ่งนะผม สำหรับคนเล่นเป็นก็น่าจะโกงอยู่แล้วนะฮะ แต่มันจะแพ้พวกอะไรวะ ระเบิดแปะนะฮะ ระเบิดแปะก็ระเบิดลูกเกี้ยง <laughs> ลูกเกี้ยงนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูดีกว่า ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะ อาจจะเล่นอ่อนๆหน่อยนะฮะ โอเค เอาห้องเด็กก่อนแล้วกัน ผมไม่เคยเล่นนะ ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันจะตั้งตรงไหนนะ
Secure the area. Keep the bombs protected.
โอเค แต่ผมก็จะต้องตั้งไว้ก่อนแล้วกันนะผม ตรงนี้นะต้องเจาะ เฮ้ย ตรงนี้อย่า โดน
Be advised, Op 4 has found a bomb.
ตรงนี้อย่านะ ฮะ บอกเลยว่าอย่า
Check. 5 seconds and counting.
มันควรจะตั้งข้างนอกไหมนะ
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
เดี๋ยววางนี่ไปก่อนนะ เฮ้ย อ๋อ โดนเอโค โอเค ที่จริงเราควรจะเจาะตรงนี้ไว้นะฮะ มันหนีไม่ได้นะผม เราจะเล่นข้างนอกได้ ไอคนที่ค้านมันจะเล่นได้นะฮะ เข้าไปปิดตรงนี้แล้วอ่ะ ช่างมันไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกัน นะครับผม เหมือนประตูจะมานะฮะ ดูก่อน โอเค ตรงนี้มีตัวหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้มัน นี่บอกว่า กำแพงข้างบน ไม่โดน โอ้ผมเจ็บว่ะ พิกเซล ผมต้องเล่นพิกเซลแล้วเนี่ย
Op 4 last stop standing.
ตรงนี้ ตรงนี้
One friendly remaining.
โอ้โห ผมตายว่ะ แมวลิก ว่าน่าจะวางไม่ทันนะฮะ
10 seconds to go. 5 seconds left.
งั้น อ๋อ โอเค มันบอกว่า แพนทำไม โอเค รีเพย์เบสเมนต์ กดคีรีมาก่อนละ โอเค เดี๋ยวมาดูดีกว่าเกมนี้จะชนะไหม ตรงนี้เพื่อนเล่นได้นะฮะแล้วก็เล่นได้เหมือนกัน ผมยังไม่ได้วางกล้องเลยนะลืมไป
Feed up and running. New feed active. Camera activated.
ดูก่อนนะฮะ โอ้โห ผมเนี่ยแปะกล้องไว้ตรงนี้นะ ไม่ได้เลย ผมเล่นพิกเซลไม่ค่อยเก่งนะ แต่คนส่วนมากเนี่ยเขาชอบเล่นพิกเซลนะ เพื่อนโคตรแบกอะ
Op 4, last operator standing. 15 seconds. Friendlies victorious.
ร้อย
Hostiles eliminated.
ย่าฟินิช2เป็นของเรานะฮะ อันนี้ผมไม่ได้แรงนะฮะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเป็น แล้วแต่เพื่อนเลยแล้วกันนะ เลือกไม่ถูกละ ผมอยากลองเล่นตัวนี้ดูอะผมไม่เคยเล่นอะเดี๋ยวผมลองเล่นดูดีกว่า นะฮะ ใส่อะไรไปให้เรียบร้อย พูดลิ้นชอบพันตลอดเลย ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคเกม2ชนะเหลืออีก2เกมนะฮะเดี๋ยวก็ ไปจบแมตช์ละนะฮะ ถือว่าดีนะฮะเขาแบนไคเวล่าไม่ให้ล้มอีก
Protect the bombs.
ในทีมเราไม่น่าจะต้องเล่นไคเวล่ากันด่านนี้มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับผมว่านะ ตัวผมนี่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ในท่านเท่าไหร่ใช่ไหม
Bomb location compromised. Plan accordingly.
What the fuck เพื่อนเกือบยิงเราอะ
Home improvement time. Launching!
Reloading!
10 seconds. 5 seconds.
นี่ตรงนี้เลย
All secured!
Op 4 has located a bomb.
Calibrating air compression. All set.
ดูก่อน ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นะฮะ
Hello there.
โดนทำลายไป1อันแล้ว น่าจะขึ้นไปข้างบนนะครับผมใกล้เราเลย เดี๋ยวมันมีโดนของผมโอเค เมื่อกี้โผล่มา
Surveying for hostiles. Sensor deployed.
Op 4 is defused. Need to disable their defuser. Op 4 has located a bomb. You know what to do.
Sensor deployed.
Defuser located. Disable it. One friendly operator remaining. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ก็ประมาณนี้นะ แพ้เลย เสียดายไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าใช้ได้อยู่นะครับผมแมตช์นี้ก็เล่นเต็มที่แล้วนะครับผม โอเคต่อไปเป็นฝั่งบุกบ้าง อะไร2เกม ชนะไม่ชนะจะชนะไม่รู้นะฮะ ดูแล้วนะเล่นเป็นนี่ดีกว่านะครับผมเล่นแอดดีกว่า จะได้เจาะทะลวงไปเลยเจาะทะลวงไปเลย โอเคผมน่าจะเล่นได้อยู่นะครับทุกคน เริ่มแล้ว ไวมาก
We need to locate a bomb.
เดี๋ยวผมเวล50เดี๋ยวผมจะเล่นแรงให้ดู <laughs> นะฮะ เราเวล50ก่อนนะผม
Drone has located a bomb.
งงสิงงสิ
Your drone has found a bomb. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
มาคนเดียวเนี่ยผม อันตราย หอมดีกว่า
Drone activated.
เพื่อนเรามันทำอะไร
Screening. Rolling out.
One Op 4 remaining. Defuser is active, protected at all costs.
ร้อย
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
โอ้น่าอิส3-1แล้ว อุ้ย ค่อยดูเกมไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะฮะก็ ถ้าเราเล่นดีก็น่าจะง่ายนะครับผม น่าจะง่ายอยู่แหละนะฮะ ผมเล่นตัวเดิมเลยนะฮะ skill ยังไม่ได้ใช้เลย ขอได้ใช้สักหน่อยได้ไหม เพื่อนมันแย่งผมเล่นโซเฟียใช่มันเถอะ นะฮะเดี๋ยว ลองหาตัวอื่นดูดีไหม ฟิลน่าจะใช้ไม่ได้นะครับเขาน่าจะเอานั้นมาแก้ทางแล้วผมเขาน่าจะเอาเยเกอร์มาแก้ทางแหละ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราก็ทำได้เองอะ <laughs> ความเชื่อมั่นมาจากไหนวะ
We need to locate a bomb.
โอเคปะ โอ้เพื่อนเกิดนี่หมดเลย nice ข้างบนแน่เลย
Be advised your drone has located a bomb.
ยังไงว่าแล้ว ข้างบนน่ะ สรุปนี่คือตรูขึ้นผิดทางใช่ไหม สรุปตรูขึ้นผิดทางใช่ไหม <laughs> What the hell
10 seconds before insertion. Insertion in 5 seconds.
ทางออกมีไหนว่า โอเคไปทางนี้
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ไม่ทันได้ดูเลย
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been secured.
Drone is live. Reload.
Your location has been compromised.
ชิ
One op 4 remaining. Op 4 eliminated.
ร้อย วิน โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นรางวัลเลเวล50ของผมด้วยนะครับผมจะพยายามให้มากที่สุดโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมได้เจอกันที่ใหม่จ้านี่บ๊ายบายครับผม